สวัสดีครับผม MarkMetalFootballTravel ครับตอนนี้นี่ผมมาอยู่บริเวณย่าน ถนนเวสต์พอยต์นะครับที่ตั้งอยู่ใน บริเวณแถวเกซอนซิตี้ในกรุง Manila ของประเทศ Philippines นะเนี่ยครับเขามีชื่อถนนนะ ตรงนี้นี่จะเป็นถนนเวสต์พอยต์นะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยผมจะมารีวิวการนั่งรถโดยสารท้องถิ่นของที่ Philippines นะครับเขาเรียกกันว่ารถจี๊ปนีย์นะนี่คือ ลักษณะของตัวรถจี๊ปนีย์ครับด้านข้างนี้จะมีการ เป็นภาพเป็นสีสันสดใสเลยทีเดียวนะฮะ ก็ถือว่าเป็นรถ สองแถวโดยสารที่ได้รับความนิยมอย่างมากในกรุง Manila แล้วก็เป็นเสน่ห์ของ Philippines นะครับ ก็เป็นรถที่บรรดาคนท้องถิ่นเนี่ยเขาจะ ใช้บริการกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะผมจะ ลองมานั่งรถจี๊ปนีย์ดูนะครับผมก็ไม่รู้ว่าเขาผ่านที่ไหนบ้างนะแต่ดูตามป้ายเนี่ยเขาไม่บอกนะอย่างคูเบา คูเอโปอะไรเนี่ยครับเปโดคริล ลาเมดิออสนะฮะผมก็ไม่รู้จุดหมายปลายทางนะ ก็จะนั่งดูเล่นๆนะว่ารถจี๊ปนีย์ตรงนี้เนี่ยจะไปที่ไหนบ้างนะครับ เป็นคลิปการรีวิว ให้สัมผัสเข้าถึงบรรยากาศแบบท้องถิ่นนะครับก็คือการนั่งรถจี๊ปนีย์นะเอาครับเดี๋ยวเรามา ชมบรรยากาศกันนะครับการนั่งรถจี๊ปนีย์ โอ้นี่เป็น บรรยากาศบริเวณด้านภายในรถนะ อ๋อนี่ก็จะเป็นจุดที่นั่งของคนขับนะแล้วก็ มีจุดที่คนเขาจะนั่งคู่คนขับนะ วิธีการ จ่ายเงินเนี่ยก็เขาจะ จ่ายเงินจากด้านหลังนะแล้วก็ส่งมาเรื่อยๆนะครับให้คนที่นั่งอยู่ใกล้คนขับเนี่ย ก็เรียกว่าเป็นส่งกันเป็นทอดๆนะ แล้วก็จ่ายเงินให้คนขับนะฮะ ตอนนี้นี่ผมก็ไม่รู้จะไปนั่งไปลงที่ไหนนะฮะ ก็ยังไม่ได้จ่ายเงินให้กับคนขับนะฮะ เนี่ยบรรยากาศภายในรถจี๊ปนีย์ครับ รถสองแถวโดยสารของ Philippines นะฮะ ก็มันเป็นการยากครับสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะที่จะ ทำความคุ้นเคยนะครับ ระบบการนั่งของ รถจี๊ปนีย์นะฮะ เนี่ยผู้โดยสารก็ทยอยขึ้นมาเรื่อยๆนะ นั่งกันได้เยอะนะครับ ก็แถวละประมาณเกือบ10 คนเลยทีเดียวนะฮะ ตอนนี้นี่รถยังไม่ออกครับ เหมือนเขาจะรอให้ผู้โดยสารเต็มนะแล้วเขาถึงจะออกนะฮะ ครับเราก็มาชมบรรยากาศกันต่อครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศระหว่างทางที่ รถจี๊ปนีย์นี่วิ่งผ่านนะ ก็ผมก็ไม่รู้เส้นทางนะว่าเขาผ่านจุดตรงไหนกันบ้างนะแล้วก็ยังไม่ได้จ่ายเงินให้กับคนขับนะ เดี๋ยวตอนจะลงนี่เดี๋ยวค่อยจ่ายเงินอีกทีนะครับ นี่ก็คือบรรยากาศการจราจรในกรุง Manila ของประเทศ Philippines นะ ก็เขาว่ากันว่าการนั่งรถจี๊ปนีย์สำหรับชาวต่างชาติเนี่ยเป็นเรื่องยากนะครับ เพราะว่าข้อมูลอธิบายเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาตากาล็อกหรือว่าภาษา Philippines นะฮะ คือถ้าจะนั่งเนี่ยก็ลองถามกับคนขับหรือไม่ก็ผู้โดยสารที่โดยสารไปกับรถคันเดียวกันนะฮะ ที่ Philippines นี่ก็อาจจะไม่ค่อยมีปัญหาในเรื่องของการพูดภาษาอังกฤษนะครับเพราะว่า ผู้คน Philippines ส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะพูดภาษาอังกฤษได้นะ ครับผมก็จะให้ดูบรรยากาศนะครับ ระหว่างทางที่ รถโดยสารวิ่งผ่านนะครับเปรียบกับบ้านเรานี่ก็ประมาณรถสองแถวนะฮะ อ๋อตอนนี้รถติดไฟแดงครับ นี่ก็เป็น บรรยากาศบนรถโดยสารครับรถสองแถว Philippines ครับหรือว่ารถจี๊ปนีย์ฮะ ก็คนค่อนข้างเยอะเลยนะครับนั่งกันเบียดกันพอสมควรนะฮะ เขาไม่มีกริ่งนะครับไม่มีกดกริ่งเหมือนบ้านเรานะฮะ คือถ้าจะลงเนี่ยก็ต้องตะโกนบอกคนขับนะครับ นะครับรู้สึกว่าจะมีผู้โดยสารลงแล้วนะฮะ นี่ครับเวลาจะลงก็ต้องตะโกนบอกคนขับครับแล้วก็
Nga po yung karton dyan, oh, sa side.
คนขับ เขาก็จะบอก
Nga po, sa side. Sa side po dyan, oh. Dyan po sa likod. Sa likod nyo po. Pakitanggal lang po. Yung karton.
Yung karton daw po patanggal.
Yan. Salamat.
ตอนนี้ก็อะไรก็ไม่รู้นะครับ
Pulutin naman yan.
อ๋อ คนขับเขาจะพูดอะไรสักอย่างนะฮะ ตอนนี้นี่ผมก็นั่งรถจี๊ปนีย์มาประมาณราวๆเกือบครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับก็ ยังไม่รู้ว่าจุดหมายปลายทางจะไปลงที่ไหนนะแต่ตอนนี้เนี่ย คนขับรถเขาแวะเติมน้ำมันนะฮะ นี่ก็เป็นปั๊มน้ำมันของที่ Philippines นะฮะ นี่เป็นตู้เติมน้ำมันนะแต่ รู้สึกว่าเขาจะเติมตู้นั้นนะฮะ ตรงนี้นี่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นโซนย่านไหนนะครับก็นั่งมาได้ประมาณครึ่งชั่วโมงแล้ว นะครับก็บรรยากาศบนรถนะ ก็ยังมีผู้โดยสารอยู่พอสมควรนะสำหรับ บรรยากาศบนรถจี๊ปนีย์ตอนนี้นะ ครับยังมีผู้โดยสารอยู่เยอะเลย ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงเติมน้ำมันนะฮะ เดี๋ยวพอเติมน้ำมันเสร็จก็ออกเดินทางกันต่อครับ ก็บริเวณตรงนี้นี่รู้สึกว่าจะเป็นโซนย่านตลาดนะ รถนี่ติดกันโอ้โหพอสมควรเลยครับแล้วก็ผู้คนนี่ก็เยอะมากนะ ครับมีผู้คนขึ้นมาอยู่เรื่อยๆครับ นี่คือบรรยากาศของ บริเวณย่านโซนหนึ่งในกรุง Manila นะ ก็เป็นช่วงเวลาประมาณจะ 5 โมงเย็นนะครับ ก็ช่วงเวลานี้เนี่ยจะเป็นช่วงเวลาที่รถจะเริ่มติดสะสมบนท้องถนนเยอะนะฮะ ตอนนี้นี่ผมก็ยังไม่ได้ลงนะฮะ ก็นั่งไปเรื่อยๆตอนนี้เนี่ยนั่งมาประมาณ ราวๆ40 กว่านาทีแล้วนะฮะ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องยากเหมือนกันนะสำหรับ การนั่งโดยสารรถจี๊ปนีย์นะฮะที่ Philippines เนี่ย นะครับบรรยากาศบริเวณ ท้องถนนบนกรุง Manila นะครับ ที่นี่เนี่ยเขาขับกันค่อนข้างจะดุเดือดอยู่เหมือนกันนะ แล้วก็บีบแตรได้เต็มที่นะครับสำหรับ การจราจรบนท้องถนนในกรุง Manila ของประเทศ Philippines ตอนนี้นี่รถก็ขึ้นมาอยู่บนสะพานนะฮะ โอ้เห็นสะพานแบบนี้นี่นึกถึงบรรยากาศของสะพานพุทธบ้านเรานะครับ ดูบรรยากาศ บริเวณ ที่ รถจี๊ปนีย์วิ่งผ่านครับ เดี๋ยวผมจะลงจุดนี้ฮะจุดนี้เขาเรียกว่าอะไรไม่รู้ครับก็ จะลงจุดนี้ฮะ เฮ้ยยู เนี่ยจ่ายเงินคนขับนะ ลงจุดนี้ฮะ
Sukli po ng 100.
เนี่ยฮะบริเวณพื้นที่ตรงนี้นะ ก็ด้านหน้ารู้สึกว่าจะเป็นบริเวณพื้นที่ของสวนสาธารณะนะฮะ ผมจ่ายไปประมาณ50เปโซนี่เขาก็ทอนมา ประมาณ ทอนมา26เปโซครับก็สรุปแล้วนี่ค่าโดยสารจากจุดของบริเวณถนนเวสต์พอยต์นะครับ หรือว่าจุดของซอยเวสต์พอยต์เนี่ย มาตรงบริเวณโซนของแถวสวนสาธารณะเนี่ยก็ จะอยู่ที่ประมาณ24เปโซนะครับ24เปโซนี่ก็ประมาณ10กว่าบาทเท่านั้นนะครับก็ถือว่าราคาไม่แพงนะฮะ สำหรับ การโดยสารรถ สองแถวจี๊ปนีย์นะฮะ แต่ตรงนี้เป็นบริเวณพื้นที่ของ อนุสาวรีย์นะฮะ เดี๋ยวผมต้องขอเช็คข้อมูล จากตรงบริเวณแผนที่ก่อนนะครับ ตรงด้านหน้านี่เราเห็นเป็นอนุสาวรีย์นะ บรรยากาศในช่วงเวลาเย็นๆที่ Manila ครับ ก็ค่อนข้างจะวุ่นวายอยู่พอสมควรนะ ครับด้านหน้าก็เป็นพื้นที่ของอนุสาวรีย์นะฮะก็น่าจะเป็นจุดท่องเที่ยวของ ใจกลางกรุง Manila นะครับ แล้วก็ฝั่งตรงข้ามเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นสนามกอล์ฟด้วยนะฮะ ตรงนี้นี่ไม่น่าจะไกลจากจุดของพื้นที่ย่านเขตเมืองเก่าอินทรามูรอสเท่าไหร่นะครับก็ผมใช้เวลาในการ นั่งรถจี๊ปนีย์เนี่ยจากจุดของบริเวณซอยเวสต์พอยต์นะฮะมาบริเวณแถวๆย่านเขตเมืองเก่าอินทรามูรอสเนี่ยก็ ใช้เวลาประมาณเกือบๆ50 นาทีนะฮะ นี่ก็เป็นวิธีการ เดินทางด้วยรถสองแถวโดยสารซึ่งเป็นรถ สองแถวประจำประเทศ Philippines ครับเป็นรถสองแถวท้องถิ่น เรียกว่าเป็นเอกลักษณ์ของ Philippins แล้วก็คือรถจี๊ปนีย์นะครับก็อาจจะเป็นการยากสำหรับนักท่องเที่ยวต่างชาตินะเพราะว่าข้อมูลอธิบายข้อมูลรายละเอียดในการเดินทางเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับแต่ถ้าคุณอยากจะลองหาประสบการณ์ให้เข้าถึงชีวิตของคนท้องถิ่นแล้วก็เข้าถึงวิถีชีวิตแบบท้องถิ่นในแต่ละประเทศนั้นๆเนี่ยก็ลองดูสักครั้งครับกับการนั่งรถจี๊ปนีย์ในประเทศ Philippines ฮะ เอาครับสำหรับคลิปนี้ครับเรื่องราวของการเดินทางด้วยรถสองแถว ที่ประเทศ Philippins ครับหรือว่ารถจี๊ปนีย์ครับก็คงจะมีประมาณนี้นะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมขอบคุณครับ